กราบทักทายสบายดีทุกคน หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะ บ่าวต้อมสิไปป่าได้ทุกคน มื้อนี้ไปป่ากับทิมงานเนาะ ก็หลายชีวิตเติบมื้อนี้ มีพรานทองแท้ พรานเฮียง แล้วก็พรานมอง พรานใหญ่เพิ่นก็ไปได้ทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดตีนภูแล้ว ทิมงานเฮากำลังขับรถขึ้นเนาะ พร้อมกับน้องไม้ได้ทุกคน เพราะทิมงานมาแต่ดงก็มาเพิ่มอีกสามคน ไปเบิ่งนำกันทุกคน ทงข่อยแล่นเครื่องอยู่นี่ ไก่พรานทองสิฮอดอยู่บ่มื้อนี้
ไก่ก็ทนบ่แฮง
ใส่มันอยู่หลังภู <laughs> สิมอบให้หน้าที่ หน้าที่ว่าหน้าที่ให้พรานใหญ่ได้เป็นผู้เสิร์ฟขึ้น แม่พรานทอง เกียมติ
เออ บ่ยาก
อยู่โลดแหล้ว
จับบี้ขึ้นมาได้ส่ำนี้
โอ้ ใส่หูกลางก็บ่ได้บ่นี่
มา
ในบ้านนี่ประมาณเนาะ เพื่อจะเกลือ เอาเฮ้ย
เยียบ
ยังมา
ท่านฮอดไซซ้ำ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ทางนี้บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ทางนี้ฮะ
หันบ่แน่นบ่
มันมาไอ้เด้อนี่
หันบ่แน่น ล็อกใหม่นะ
ล็อกน็อตใหม่
มันน่ะบ่มี
โอ้ มันตำหิน
โอ้ย หลายเทื่อตำเพิ่นขึ้นฮอด
ทางนี้มันสิแดง
ไปเอาข้างนี้ไหม
เออ ข้างนี้ไหม แม่นแล้ว ข้างนี้ไหม
นี่ บ่ให้อยู่ดอก คันพรานใหญ่ครับ ไป ยัก เฮ็ด เอา เด้ง เด้ง ความลำบากของการมาภูเนาะ คือสิแหละ เอารถขึ้น เอา จอดก่อนทุกคน มันเบรกบ่อยู่นะ ทีมงานเข่งเบรกก่อน ด้านแรกได้ซ้ำ มันก็ไข่แน่เลยทุกคน เพราะว่าเขาเริ่มเที่ยวแล้วมันก็เขาเที่ยวน้ำแปลงน้ำมันก็ดีแน่นะ ยานลงยานลงยานเบรกรถลง
ชุบหัวจักพี่ชุบหัวจักพี่ ชุบหัวจักชุบหัวจัก ที่เวียนขึ้นห้องมันแน่ สตาร์ทไหม ครึ่งหัวจักพี่นะ
เอาขืนมาคือง่ายๆ
แต่ครึ่งหัวจัก
เพื่อได้เปลี่ยนทีมมัน
ครึ่งหัวจักแล้วมั้ง
โอ้ รอดใหญ่โพด
มันป้าขางไรทางหลวง
ยังจะตกข่าวสาร
ไม่
ผูกไว้ในพานผูกใส่เชือกหันในพาน
มาเนาะ ผูกไว้เนาะ
ผูกใส่เชือกหัน เดี๋ยวเลย ผูกเข่าก่อน
บ่ได้บ่ได้ กำลังวิทย์ผักแหลกนะทุกคน ต่ออีกผักที่สอง เร่งอยากให้มันวิทย์ไวๆอยากกินข้าวเนาะเพราะว่ามันก็เที่ยงนะทุกคนไป เอาตามไปเลย
นี่ตะกี้เนาะนะพานเนี่ย
ห้องหินห้องหิน
ขึ้นทัก
หินมันเพ่ไปแล้วห้องขึ้นห้องขึ้น
ห้องเฮนนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นผักเป็นผักพอรถมันสูงมันเลยขึ้นบ่ได้
โย่โย่ โอ้ย
คันเร่งขาดบ่
คันเร่งขาดคันเร่งขาด
แห้งเกินกำลังนะพานใหญ่
ลองเบรกแน่เบรกแน่ บ่ล็อกก็ได้ เป็นยัง
ต่อต่อต่อ นี่แหละมันแห้งเกิน จุดคันเร่งขาด
ขาดไปช่องขีด
สายสีลิงเลย
โอ้ยถ้าจะลิงเข้าอะไร
ก็ย้อนลง มันเดใหม่ก็เพีย
มาค่ะ
เอาเสือกขวใส่ที่เขา จนได้เดือดดีดอกโอ้ย แตก
นักรบยอมมีบาดแผล
เป็นอุกใจเนาะ ว่าคืนผู้ย่ามไรนี่กี่พามือตึ๊บลง
คนที่โตอยู่จะเนาะ
เป็นน้องผมมานำ
โอ้ยสาธุแล้วโตกระดาน
ถอดเป็นบ่วงเลย
เห็นได้ไหน
ปลาย่ามมานี่ได้ทุกคนเพราะว่า
เฮ็ดเป็นบ่วงโลดเส้นหนึ่ง
ย่ามคนนี่แห้งลำบากกว่านี่ โอ้ จูนป่ะ
ยังมีสองเนาะอยู่
จูนนี่แหละ
ขอจูนเลยนะ
เอ้า
ทีมงานเฮากับ ชาวอีงาบอีเงย โอ้ยังว่าขึ้นพูดตอนเที่ยง
นี่มีแต่ ขนาดมีแต่สายสกันได้นี่
ยังดีแต่ว่าอากาศมันกระบดแน่แล้วก็มีลมน้ำนะมือนี่ ถ้าว่ามันแดดคักๆ
วิทย์ไปทุกคนผักนี่ ตะกี้ขึ้นลำบากเลยผักเลยคนเดี๋ยวนี้มันง่ายเลย สบายแล้วผักนี่ ไปบัดนี้ไปต่อทุกคน ใส่งานในผ่านใหม่เพิ่นอยู่ จังสิได้ลิ้มลองรสชาติของการมาป่าเนาะคือการอยู่รถนี่แหละอ่ะไปทุกคน พักสุดท้ายนะ พักนี้ก็สิลำบากในมันมื่นเนาะ เสือกเด้เอาเสือกมา มันเป็นน้ำนะทุกคน เฮ็ดให้รถลื่นบ่ได้ เป็นน้ำจุดสุดซ้ายของทุกคน สิได้ดึงเอาละบาด ยับ ว้าย ที่รถมันก็อยากแข็งนะ โอ้ ย่อย่อ
นี่นะมันตามใหม่
มันตำนี่นี่
ย่อเอาเฮ็ด เบิ่งนะผู้เดียวไปเบิ่งนะผู้เดียวบ่ได้ บ่ได้ต้องไปอีก
โอ้มันค่าหินเอา
ได้
อ๋อพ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 อ
พอแล้วไป
ค่าหิน
นี่มัน
วิทย์เรียบร้อยทุกคนบานนี่ เอาไหมทุกคน วิทย์แล้วนะ ผู้ใดกัด เมื่อย เกือบใจขาดแต่ละคน
ลุกไฟด้วยกุญแจครับอ๋อข้อกุญแจ
เห็นจะไร
ฮะ
เมื่อยอยู่บ่
เออพอบรรเทาพอบรรเทาเมื่อยอยู่
บ่ปะเท่า
5-6 เดือนเลยแต่ผู้แล
จะได้พันใหญ่
โอ้ เมื่อยหลาย ปวดเบิดต้นเบิดโต
โอ้ย
5-6 เดือนแล้วบ่ได้ขับรถ
ห่างหายจากโครงการนี้เพิ่งเติบเนาะขับรถ ไปเมื่อแรงก็กินยาแหละไปไปทุกคน
จังหวะ
ไปต่อนะสิไปพักผ่อนบอนมันมีน้ำเลยสิกินข้าวทุกคน ทีมงานเฮาว่ากินข้าวก่อนจังไปทุกคน ไป มีบ่มีบ่น้ำ
ไปไว้โลแล้วเจ้าสอง บ่ต้องปลดนะ
ตอนนี้เนาะ ยกเนาะ
ยังคันหนึ่ง
อ่ะทุกคนหอดห้องนำค่ำเลยทีมงานเฮาสิพักผ่อนกินข้าวอยู่นี่เนาะ อาบเลยเด้อ อาบโลดน้ำพัน
ว้ายย่าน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 น้ำย่านน้ำน้ำจะกัด
อาบโลด
น้ำจะกัดน้ำจะกัด
น้ำงามได้ดิ สิพักผ่อนกินข้าวอยู่นี่เนาะ
บ่ถึงอรรถรสกินปลาแดกนะ
มาทุกคน กินข้าวก่อน จำปลาแดกแหละ
โอ้ยพวกเขาก็ได้นะ
บ่มานหยัง
นุกบ่เห็นดอก
ฮะ
เดี๋ยวนี้บ่
บ่วับหรอ มาจำ
จีโลด
บ่เห็นนอกจากไปพังนะ
จีโลดเด้อ
มันยากมันเป็นอุ่ม
จีมันโลด
ยังไงพันไง ในเรื่องบ่
อะยัง เฮ้อจีโลดจีโลด
ไข่ก็อดอยู่ มีแห้งแน่จังหน่อย
หน่อยให้โอดเลยเนาะ
จี เอิ้นบ่จี
จนสิลมอยู่เลิกกันผู้
กี่คนหัน
อยากเขาแห้ง
กินบ่ได้โลดบ่ต้องลุก
บ่ต้องลุกเด้อ นะฮะผ่ายได้ฮะ
โอ้ยบ่ได้กินแล้ว
จีเลยจีเลยจีเลย
กินข้าวก่อนคน
เขาเก่าแล้ว
ทุกคน
มันฝนสิตกแล้วบ่นี่นะ
หลังจากกินข้าวกินน้ำนะแล้วเนาะ
กวาง
สิกาเกี่ยมเครื่องของมัดดีๆอีก
ก่อนมันสิหนาวมันต้องตกก่อน
ไปต่อทุกคนยังบ่ทันได้ฮอดจุดหมายเลย ไปเรื่อยๆมานี่
ไม่มีสังก็มาตกเก็บ
คือว่าคำไซมันนอนหันเลยพานใหญ่พุ่นน่ะ ไปมาทุกคน
อย่ามัน
ออกเดินทางได้บาดนี้
นี่นะ ว่า
มืออะไรแต่ใส่เลขสอง <laughs> เลขสามเนี่ย ไม่เลยทุกคน นี่ มีอุปกรณ์ต่อพวกให้นั่งเลยทั้ง หน้าหน่อยหน้าใหญ่หน้าใหญ่ทุกคน ทางเวทมันตัวนี้ไปเลย ยับระวังมันเถิด งอเขาคืนเอาขาคืน นี่คือหวยแกนหลอนทุกคน ยังหุย ทุกคน มาหอดที่พักเฮาแล้วเนาะหอดจุดหมายปลายทาง
ไปที่งานเฮา มึงไปอยู่ไหน จี้เขาจี้หน้าไปอยู่ไหนนี่
ทากไม้พายทุกคน
ผ่านเที่ยงมุดลงไหนดิ ไปสิอาบน้ำจะบ่ นี่นะอยู่อัน
เพราะว่า ทีมงานเฮาสิไปใส่ด่าง บ่มีไม้พาย
หนาว
เอาเดี๋ยวก็ดัง
ดังไฟทาอะไรซ้ำน้ำมันเห็นว่าลังเพื่องหม้อนั่นโต้น้ำตับโลดมาทางนี้หมูหมอนน่ะหม้อไฟเลย คลิปมันเนาะ
เรียบร้อยบ่
ตัวปลาหมอดไฟแลนตบเลย
ไปต้นไม้ ไว้ต้อง
อืม
มาตัวเขามาได้อยู่มุดก่อน ไอ้ป่วยครับมันก็ลืดแหละ
ได้ติดก้าว
โอ้ยก็บ่ยักว่าทั้งไหนใส่ฮะ นี่ในท่าน
ของใหม่วะ ไอ้ช่วงที่ดีดอกเนี่ย
ลาเอาซ้ำก็ได้พายก่อนเลย
มาเนาะ
แก
มือได้
อ่ะเรียบร้อยทุกคน เอาซ้ำในผ้าอีกก่อนนะ
ขวดที่จมออกก่อนในหัว ตัวอยู่แหละตัวอยู่เงื้อหัวมันขึ้นแล้วฮะสิสัตว์ลงเด้อเฮ้ย
เอาไปไง
บ่
ได้เลย
จังหวะนี้
บ่แน่เบิ่งน้ำกรดเราเนาะ
บ่เลยนี่แหละแค่ไปแล้วกันมันจะ เด้อสิน้ำ
อยู่เทิงพุ่นนะเราเชื่อ
คลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเอาเป็นว่าบ่ต้อมสิ ขอตัวพักผ่อนและสิปิดคลิปไปส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะบายทุกคนมื้อแลงพ้อกันใหม่ คลิปมื้อแลง สิไปไต่ตาทุกคน ไปบายทุกคน